ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์หรูนำเข้าระดับพรีเมียม พร้อมด้วยศูนย์บริการแบบครบวงจร สามร้อยหกสิบ องศา มีรถให้เลือกมากมาย สต็อกใหญ่ที่สุดในประเทศ รับรถได้เลยแบบไม่ต้องรอ ต้องที่นี่เลยครับ B Autohaus
ขออนุญาตพาทุกท่านไปพบกับที่ปรึกษาทางด้านการขายกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่น้ำ Sales Executive B Autohaus สาขาบางนา นอกจากเราจะมียนตกรรมนำเข้าทุกรุ่น ทุกสี ทุกแบรนด์แล้ว เรายังมีศูนย์บริการ service ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเช็คระยะรถ ซ่อมสีและตัวถัง เรียกได้ว่าเป็น one stop service สามร้อยหกสิบ องศากันเลยค่ะ มีพื้นที่รับรองบริการลูกค้าถึง สอง ชั้น บรรยากาศผ่อนคลาย ในระหว่างที่ลูกค้ารอรับบริการหรือเข้าเยี่ยมชมโชว์รูมนั้น จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้รองรับลูกค้าทุกท่านค่ะ
เรียกได้ว่ามาที่นี่นี่จบครบทุกสิ่งเลยนะครับคุณแม่น้ำ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แบบนี้รอไม่ได้แล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มที่คันแรกเลยนะคะ กับรถ Carrera เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Turbo Charge สามจุดแปด ลิตร หกร้อยห้าสิบ แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เพียงแค่ สองจุดเจ็ด วินาที คันนี้เรียกได้ว่าสามารถเป็นรถ sport car ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ
ได้สีสวยสีใหม่ Ruby Sanio นะครับ เรียกได้ว่าเป็นทั้งตัวแรงแล้วก็ตัว rare item กันเลยทีเดียวฮะ
ค่ะ ต้องบอกว่านอกจากคันนี้แล้วนะคะ เบลแอบเห็นอีกหนึ่งคันค่ะ ที่ดูสปอร์ตไม่แพ้กันค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สี Racing Yellow มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร สามร้อยแปดสิบห้า แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เพียงแค่ สี่จุดศูนย์ วินาทีค่ะ พิเศษสุดๆ มาพร้อมกับชุดแต่ง Tech Art รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง และพวงมาลัย Tech Art ค่ะ แต่ที่พิเศษกว่านั้นนะคะ ก็คือจะเป็น wing หลังที่เรียกว่าเป็น Rear Spoiler T เป็น wing คาร์บอนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถ Carrera Sport Classic ซึ่งปกติแล้วจะอยู่ในรถที่มีมูลค่าถึง สามสิบ กว่าล้านบาท แต่ณวันนี้เรามาใส่ในรถคันนี้ในราคาที่ สิบ กว่าล้านบาทเท่านั้นค่ะ
เรียกได้ว่ามีความสปอร์ตแตกต่างแบบไม่ซ้ำใครเลยจริงๆนะคะ
แต่นอกจากรถสปอร์ต Porsche แล้วนั้น เรายังมี sport car Luxury อีกหลายแบรนด์ แต่ขออนุญาตส่งต่อให้คุณดีบุกแนะนำต่อนะคะ
สวัสดีครับคุณดิบุกครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมกับตัว Bentley Continental จี ที ซี นะครับ คันนี้จะมากับเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด สี่พัน เทอร์โบนะครับ สี่ร้อยสี่ แรงม้า สามารถทำศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน สี่จุดหนึ่ง วิเท่านั้นครับ คันนี้เรา add on option Touring Package มาแล้ว แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นเรามี option ตัว Blackline ด้วย Blackline จะมีตัวกระจังหน้า ขอบคิ้ว ตัวล้อแม็ก แล้วก็มือจับประตูที่เป็นสีดำ เพิ่มความสปอร์ตและความดุดัน เข้ากับสี Cambrian Grey Convertible เปิดประทุนสุดหรู เสริมลุคผู้บริหารได้อย่างดีเยี่ยมครับ
คือได้ทั้งหรู ได้ทั้งแรงนะฮะ ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ ครับ
นอกจาก สาม คันนี้แล้วนะคะ ยังแอบเห็นว่าที่นี่นะคะยังมีรถให้เลือกหลากหลายแบรนด์อีกด้วย
นอกจากรถที่ได้ดูมาแล้ว เรายังมีรถยอดนิยมสำหรับครอบครัวด้วยอย่าง The New Toyota Alphard Z ครับ สายลุย เรามี Mercedes-Benz G-Class อีกด้วยครับ
มีรถให้เลือกหลากหลายแบรนด์ หลากหลาย segment มาก ๆ นะครับผม แล้วยังมาพร้อมกับศูนย์บริการแบบครบวงจร สามร้อยหกสิบองศาอีกต่างหาก
โปรโมชั่นสำหรับตอนนี้นะครับ จะเป็น Mid Year Sale ฉลองเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการแห่งใหม่กับ สี่ โปรแรงทุกรุ่นทุกแบรนด์สำหรับโปรที่ หนึ่ง ใครไม่แคร์ B Care Warranty สี่ ปี โปรที่ สอง Rare Item Car ทุบราคาแรงสุดในรอบปี โปรที่ สาม ส่วนลดกว่า หนึ่ง ล้านบาท พร้อมฟรีชุดแต่งระดับโลก โปรที่ สี่ ขับฟรี B ผ่อนให้สำหรับ Certified Used Car นานสูงสุด หนึ่ง ปี และ Special Promotion ฟรีดาวน์สำหรับลูกค้ากลุ่มอาชีพพิเศษ เช่น หมอ ผู้พิพากษา อัยการ นักบิน นักบัญชี ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ สำหรับท่านใดที่อยู่ในโซนบางนาหรือละแวกใกล้เคียง สามารถนัดหมายชมรถหรือเข้าศูนย์บริการได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้า โมงจนถึง หก โมงเย็น สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook และ ไอ จี B Autohaus Bangna หรือโทร ศูนย์ แปด สาม เก้า สี่ ห้า สอง ห้า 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 ครับ นอกเหนือไปกว่านั้น เรายังมีอีก สอง สาขายินดีบริการ B Autohaus สาขาวิภาวดี และ B Autohaus Outlet พระราม สาม ที่มีรถให้เลือกชมกว่า สองร้อย คัน ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยครับ